สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลประจำเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้าง ผลจะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญไปรับชมได้เลยนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอล FA คัพ คู่ที่ 1 เชลซีเอาชนะลูตันทาวน์ไป 3-1 โดยเชลซีได้ 3 ประตูจากแทมมี่อับราฮัม ลูตันทาวน์ได้ 1 ประตูจากโจฮาร์ต คู่ที่ 2 เบนฟอร์ด แพ้เลสเตอร์ซิตี้ ไป 1-3 คู่ที่ 3 ฟูแล่มแพ้เบนลี่ไป 0-3 คู่ที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-2 โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูจากกรีนวูด แรดฟอร์ดและก็บรูโน่ แฟร์นันเดส ส่วนลิเวอร์พูลได้ 2 ประตูจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ คู่สุดท้ายเอเวอร์ตันเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป 3-0 ต่อไปนะครับเรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าสเปน คู่ที่ 1 โอซาซูน่าเอาชนะกรานาดาไป 3-1 คู่ที่ 2 เอลเช่แพ้บาร์เซโลนาไป 0-2 คู่ที่ 3 เซตาบีโก เสมอกับเอบาไป 1-1 คู่ที่ 4 แอตเลติโกมาดริดเอาชนะวาเลเซียไป 3-1 สรุปตารางคะแนน ลาลิก้าสเปน ประจำเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 อันดับที่ 1 แอตเลติโกมาดริดแข่ง 18 นัดมี 47 คะแนน อันดับที่ 2 เรอัลมาดริดแข่ง 19 นัดมี 40 คะแนน อันดับที่ 3 บาร์เซโลนาแข่ง 19 นัดมี 37 คะแนน อันดับที่ 4 เซบีย่าแข่ง 19 นัดมี 36 คะแนน อันดับที่ 5 บียาเรลแข่ง 20 นัดมี 34 คะแนน เราไปดูอันดับ ท้ายตารางโซนตกชั้น อันดับที่ 18 อาราเบสแข่ง 20 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 19 เอลเช่ แข่ง 18 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 20 ฮูเอสกาแข่ง 20 นัดมี 13 คะแนน อันนี้ก็เป็นสรุปตารางคะแนน ฟุตบอลลาลิก้าสเปนประจำเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี คู่ที่ 1 ยูเวนตุสเอาชนะโบโลญญาไป 2-0 คู่ที่ 2 เจนัวเอาชนะกายาลี่ไป 1-0 คู่ที่ 3 เวโรนาเอาชนะนาโปลีไป 3-1 คู่ที่ 4 ลาซิโอเอาชนะซานซูโอโลไป 2-1 คู่ที่ 5 ปาม่าแพ้ให้กับซัมโดเรียไป 0-2 อันนี้เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี เรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี อันดับที่ 1 เอซีมิลานแข่ง 19 นัดมี 43 คะแนน อันดับที่ 2 อินเตอร์มิลาน แข่ง 19 นัดมี 41 คะแนน อันดับที่ 3 โรม่าแข่ง 19 นัดมี 37 คะแนน อันดับที่ 4 ยูเวนตุสแข่ง 18 นัดมี 36 คะแนน อันดับที่ 5 อตาลันตาแข่ง 19 นัดมี 36 คะแนน เรามาดูอันดับท้ายตารางโซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ 18 กายาลี่แข่ง 19 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 19 ปรามาแข่ง 19 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 20 โคโตเน่ แข่ง 19 นัดมี 12 คะแนน อันนี้ก็เป็นสรุปตารางคะแนนผลของฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ที่ 1 ชาเก้ 04 แพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป 0-4 คู่ที่ 2 ฮอฟเฟนไฮม์ เอาชนะโคโลนไป 3-0 อันนี้ก็เป็นผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันประจำเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 ต่อไปเราจะมาดูสรุปตารางคะแนน บุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับที่ 1 บาเยิร์นมิวนิกแข่ง 18 นัดมี 42 คะแนน อันดับที่ 2 เอแบร์ไลซิกแข่ง 18 นัดมี 35 คะแนน อันดับที่ 3 ไบอันเลเวอร์คูเซน แข่ง 18 นัดมี 32 คะแนน อันดับที่ 4 วอสบวกแข่ง 18 นัดมี 32 คะแนน อันดับที่ 5 กลัดบัก แข่ง 18 นัดมี 31 คะแนน ต่อไปเราจะมาดูโซนอันดับท้ายตารางโซนตกชั้นนะครับ อันดับที่ 16 โคโลนแข่ง 18 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 17 ไมล์แข่ง 18 นัดมี 10 คะแนน อันดับที่ 18 ชาเก้แข่ง 18 นัดมี 7 คะแนน อันนี้ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำเช้าวันที่ 25 มกราคม 2564 ถ้าชอบก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วย ขอขอบคุณครับ